สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ผมโต้กิ๊บสันนะครับ ก็มาพูดคุยกันอีกครั้งนะในเช้าวันเสาร์ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆ บรรยากาศดีจังเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลย เวลาที่ผมหยุดอยู่บ้านนะ มันน่าจะครึ้มๆอย่างนี้บ้าง เวลาทำงานเขียนรูปเขียนอะไรให้ลูกค้าเนี่ยมันร้อนเหลือเกินนะครับ อืม แต่เผอิญวันนี้มาทำงานนะครับ ก็เหมือนทำ โอ ที นั่นแหละครับ ก็อย่างที่บอกอะมนุษย์เงินเดือน <laughs> มันต้องมี โอ ที นะครับ ตัวผมเองก็ก็ยังต้องการ โอ ที นะครับ ลำพังกินแต่เงินเดือนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ โอ ที นี่มันช่วยได้ในชีวิต อันนี้ตัวผมนะ คนอื่นผม <laughs> ผมไม่รู้อ่ะ คนเดือนอาจจะคนอื่นจะอาจจะเงินเดือนเยอะเนาะ แต่ตัวผมผมต้องยังต้องอาศัย โอ ที อยู่ เป็นไปได้ก็อยากมี โอ ที ทำนะครับ มันคือรายได้พิเศษ รายได้ที่นอกเหนือจากเงินเดือนแล้วมันทำให้เรามีอยู่มีกินนะครับ จับจ่ายใช้หนี้ที่มันมีอยู่แล้วมันก็ทำให้เราเหลือกินเหลือใช้นะครับ เกิดความสบายใจ เกิดความสบายใจ ทุกวันนี้ผมยอมรับนะว่าตัวผมเองมีความสุขนะ ผมไม่ได้เสแสร้งนะครับ ผมหรือใครก็ตามคงรู้สึกเหมือนผมแหละ มีความรู้สึกว่ารู้ไหมครับว่าคนที่เลิกเล่นการพนันได้จริงๆเนี่ย เงินทุกบาทนะ ที่มันเหลืออยู่ในบัญชีเนี่ย ไม่ว่าจะค้างอยู่กี่บาทหลักร้อยหลักพัน ไม่ว่าจะเข้าไปดูในแอปธนาคารไม่เข้าไม่ว่าไม่ว่าจะเข้าไป ไปซื้ออะไรไปจ่ายอะไรไปสแกนจ่ายอะไรจ่ายแล้วมันก็ยังคงเหลือเท่าเดิม คือมีมีอยู่พันหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติสแกนจ่ายนู่นนี่นั่นสองร้อยมันก็เหลือแปดร้อย แปดร้อยมันก็อยู่ทั้งวันเลยนะถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้สแกนมันก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าลองคนที่เล่นการพนันดูสิครับ ช่วงที่เราติดการพนันนะช่วงที่ติดการพนันนะช่วงที่ผมเล่นนะช่วงที่ผมเล่นหนักๆมากๆเลย เอาจริงเลยตอนนั้นเนี่ยเงินอย่าว่าแต่หลักร้อยเลยครับทุกคน หลักสิบเนี่ยผมแม่งยังเติมเลย เป็นไปได้ยังไงเงินเคยเสียเงินหลักพันใช่ไหมไอ้ข่าวเนี่ยมันมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าเนี่ยหลักร้อยกดเงินสดมาไว้ในกระเป๋ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะผมผมอ่าผมมีอยู่ตังพันกว่าบาทเกือบสองพันเลยนะก็เอาไปเติมเล่นตอนแรกก็กะจะไม่เติมเลยจะเก็บไว้ใช้ในอาทิตย์เนี้ยมันต้องเติมน้ำมันรถนู่นนี่นั่นแฟนเอาไว้ให้แฟนโอนมาให้คือพยายามไม่เก็บเงินไว้กับตัวเองบอกตัวเองว่าอยากพยายามจะเลิกเนี่ยนี่นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมเคยบอกไว้ว่าอย่าเก็บเงินสดไว้กับตัวเองอ่ะอย่าเก็บเงินที่มีไว้กับอ่าอย่าเก็บเงินสดหรือเงินอะไรต่างๆไว้ในระบบธุรกรรมการเงินที่เป็นแอปธนาคารอะไรพวกนี้คนที่จะเลิกนะคนที่อยากจะตั้งใจเลิกหนึ่งมันช่วยได้จริงๆแหละ อืม มันช่วยได้ในระดับหนึ่งยับยั้งในการที่จะไม่เข้าไปเล่นน่ะ ในขณะนั้นน่ะที่อยากจะเล่นน่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อมันไม่ไม่มีเงินในแอปถูกไหมครับไม่สามารถโอนได้นอกจากจะเอาเงินสดไปเติมกับเพื่อนแล้วก็เอาเงินสดไปฝากเพื่อนเติมเพื่อมาเข้าเว็บตัวเองเล่นอีกทีนึง อันนี้ผมถึงบอกว่าวิธีพวกนี้มันจะจัดการกับเราได้ในในเป็นการป้องกันเบื้องต้นน่ะ เหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ ไม่ให้เราเข้าไปเล่นได้แบบทันทีเลยอะไรเงี้ย แต่คราวนี้มันจะมีอย่างหนึ่งคือ คนที่มันเล่นหนักๆคนที่มันอยากจะเล่นจริงๆนะคนที่ติดมากๆกันแหละ สุดท้ายแล้วใจแล้วก็เป็นคนกลั่นกรองอยู่ดี ใจจะเป็นตัวตัดสินอันดับสุดท้ายเลยว่าเราจะเราจะเอาชนะใจตัวเองได้ไหม ถ้าถ้าเราแพ้ใจตัวเองแพ้ต่อกิเลสความอยากเล่นมันมากกว่า กว่าความยับยั้งชั่งใจอ่ะ สุดท้ายใจเรานี่ก็รู้ดีอ่ะอย่างที่ผมเคยบอกว่า คือใจเรานี่สำคัญมากนะทุกคน ใจสำคัญมาก ทำไมถึงบอกว่าใจสำคัญเพราะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรารู้ไงว่าเราเก็บเงินไว้ไหน ผมนะเนี่ยที่บอกว่ากำลังจะเล่าอยู่ตอนเนี้ยก็คือตอนแรกเนี่ย เมียโอนเงินมาให้เนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้เติมน้ำมันกินข้าวในอาทิตย์นั้นสองพัน คราวนี้ผมก็บอกจะไม่เล่นแล้วล่ะเอ้ยพอแล้วเพราะก่อนหน้านั้นเสียไปเป็นหมื่นแล้วไงหยุดไม่ไหวแล้วติดก็เหมือนทุกคนนั่นแหละอยากจะเล่น แต่พยายามห้ามใจตัวเองปากนี่บอกไม่เล่น แต่จริงๆความตั้งใจจริงๆก็ไม่อยากจะเล่นนั่นแหละแต่คือด้วยความติดอะคนเรา นะครับ คนที่ติดเนี่ยจะรู้ดีเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าผมจะเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งให้ฟังคือเขา เขาอยากจะเลิกแล้วเขา ห้ามใจตัวเองไม่ได้เดี๋ยวสักเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่วันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการมาแชร์หรืออะไรเป็นเรื่องราวยืดยาวอะไรนักหรอกนะครับแต่เราจะมาคุยมาเล่ากันเตือนสติกัน วันต่อวันนะครับเอางี้ดีกว่าวันนี้เนาะนะครับ ก็ ตอนนั้นน่ะ เงิน สองพัน ในบัญชีที่บอกแฟนโอนมานะ ผมก็บอกตัวเองว่าผมจะไม่เล่นแล้วล่ะ อืมนะครับ แล้วพอสักพักหนึ่งนะหลังจากที่ผมซื้อนู่นนี่นั่นไปกินเติมน้ำมันเสร็จแล้วอ่ะยังไม่เติมน้ำมันนะ น้ำมันเนี่ยเหลืออยู่สองขีดผมกะว่าตอนเย็นเนี่ยผมเลิกงานปุ๊บเนี่ยผมถึงจะเติม อ่ะ สรุปแล้ววันนั้นผมไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะ ดูดูความทุเรศของคนที่ดูดูความดูความเป็นคนในตอนนั้นคือถูกกลืนกินถูก ถูกครอบงำไปหมดด้วยด้วยด้วยผีพนัน สุดท้ายนะ วันนั้นเนี่ยต่อให้ผมโอนเงินเป็นเงินสดออกมานะ ผมก็เสียหมดอยู่ดีเพราะอะไรรู้ไหมครับหลังจากที่ผมเติมเงินในระบบไปแล้วที่มีอยู่ใน สองพัน ที่แฟนโอนมาให้นะแล้วผมก็มีเงินในเศษในกระเป๋าอีกประมาณ สองสามร้อยอ่ะ พอผมเติมเล่นปุ๊บหมดปุ๊บใช่ไหมครับ เงินในบัญชีหมดแล้วผมยังเอาเงินสดของผมเนี่ย ไปฝากกับเพื่อนเติม ผมเอาเงินสดในในกระเป๋าเนี่ยแทนที่จะเก็บเหลือไว้ให้ตัวเองกินข้าวมั่งนี่ไม่เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมก็ไม่แพ้ทุกคนหรอกนะครับที่ผ่านมา ผมถึงบอกว่าทุกวันนี้ผมเลิกได้ผมมีความสุขมากไงเงินทุกบาทแม้แต่เศษเหรียญเนี่ยยังเหลือไว้ให้เราซื้อนู่นซื้อนี่ได้ อืม เศษเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญบาทอะไรพวกนี้ยังสามารถเอาไปหยอดหยอดมาม่า หยอดที่เป็นมาม่าคัพนะครับใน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 ที่ทำงานของผมมันจะมีมาม่าคัพเป็นมาม่าถ้วยนะครับเป็นตู้ใช่ไหมครับตู้บริการหยอดน้ำหยอดขนมอะไรพวกนี้ มันทำให้เรากินได้ทุกบาททุกสตางค์มันทำให้เราได้ใช้หมด แต่การพนันนะอย่างที่บอกเนี่ยผมหมดในบัญชีไปแล้ว สองพัน ใช่ไหมผมก็เนี่ยใจเรารู้ดีว่าเรามีเงินอยู่เราไม่ยอมไง ไม่เก็บไว้เลยนะสองสามร้อยที่อยู่ในกระเป๋าที่เป็นแบงก์เงินสดอะครับ ผมก็ไปฝากเพื่อนเติมไว้ทุกคน ผมก็ไปฝากเพื่อนเติมไว้เติมเงินให้หน่อยนี่กูจะกูจะแก้คืนวะอะไรเพื่อนก็รู้มันก็ขำ โอ้ยพอเหอะวันเล่นวันพรุ่งนี้เอ้ยเติมมาก่อน เติมสุดท้ายก็เติม แล้วคราวนี้เป็นไงครับ เงินสองสามร้อยนี่จะไปตามเงินสองพันนี่มันจะตามได้เหรอครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ อืม การพนันนะ ถึงผมถึงบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเนี่ยในในในกรณีของผมนี่ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ได้ไม่ไม่มันไม่ได้มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะมันมีหลายครั้งมาก ผมก็ยอมรับว่าการหวนกลับไปเล่นมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ติดพนัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรารู้ตัวและเราเลิกได้เร็วอ่ะ ถ้าเราไม่หวนบ่อยไม่อะไรเงี้ยเราจะทำให้เราเกิดความชินไง เกิดความเป็นตัวของตัวเองความรู้สึกอยากจะเล่นพวกนี้มันจะเริ่มห่างๆออกไป นะครับ ต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้จัดการกับความรู้สึกอยากเล่นให้ได้จัดการกับตัวเองให้ได้ถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ อืม สุดท้ายแล้วเงินสามร้อยเงินสดก็เสียตามกันเข้าไปอีกกับเงิน สองพัน ที่อยู่ในบัญชีก่อนหน้านั้นนะผมนะ แล้วไงรู้ไหมครับ ก็เหลือแต่เศษเหรียญก้องแก้งก้องแก้ง วันนั้นต้องยืมเพื่อนกินข้าว น้ำมันก็ไม่ได้เติมอ่ะ ช่วงเช้านะถ้าถ้าตัดสินใจนะเงิน สองพัน ในบัญชีถ้าตัดสินใจเติมน้ำมันสักพันหนึ่งนะอย่างน้อยๆมันก็เสียแค่พันเดียวใช่ไหมครับ อีกพันหนึ่งมันก็ได้เติมน้ำมันไง อืมนี่ไม่เติมเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง เงินเสียหมด หน้าหงอยทำงานก็ไม่อยากทำงาน นี่คือผีพนัน ทุกคนเป็นเหมือนกัน ที่ผมมาทำช่องมาทำคลิปเนี่ยผมพูดจากความรู้สึกของผมผมพูดจากจากสภาพของความเป็นจริงของคนที่เล่นพนัน นะครับ มันไม่แตกต่างกันคนที่เล่น นะครับมันตกอยู่ในสภาพเดียวกัน อืม ชะตากรรมเดียวกัน ทีนี้มันอยู่ที่ตัวเราแล้วเราคิดว่าเราอยากจะพาตัวเองออกมาจากจุดนี้ยังไง คิดได้มันก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะครับไม่ใช่เราคิดแล้วเรายังยังหวนกลับเข้าไปเงี้ย เราก็จะอยู่ในวงจรพวกนี้แหละจมอยู่เงี้ยเดินออกไปไม่ได้ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆนี่ก็ ไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วอ่าตอนไหนถึงไหนกันแล้วนะครับ มีบ้านมีรถมีอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะเรานั่งได้แต่นั่งมองดูความสำเร็จของเพื่อนน่ะ คนที่เขาไม่เล่นเนี่ยเขา หนี้สินก็ไม่มี แต่เราเนี่ยจมอยู่กับที่ไปไหนก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คืออยากจะฝากไว้นะครับเพื่อนๆทุกคน ถ้าอยากจะเลิกกันจริงๆอะนะ อืม ใจเราอะสำคัญผมบอกไว้เลยนะครับ สุดท้ายใจใจเราอะรู้ดีมันหลอกคนอื่นได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้ ฝากเงินไว้กับใครเก็บเงินไว้กับใครเงินอยู่ตรงไหนเรารู้หมด อืมพอเสียแล้วมันก็การพนันนะ จุดสังเกตของมันอย่างหนึ่งมันมี เสน่ห์ของมันอยู่ตรงไหนรู้ไหม ได้ปุ๊บถอนได้ปั๊บ มันได้ไว คนที่เลิกเล่นพนันไม่ได้มันมันมีอยู่ไม่กี่อย่างมันมีอยู่ไม่กี่สาเหตุ ไอความรู้สึกของคนที่อยากจะเลิก อาการของคนที่อยากจะเลิกมันมีอยู่อย่างหนึ่งนะ คือเวลาที่เสียมากๆเสียมากๆแล้วไม่สามารถที่จะไปหาเงินที่ไหนมาตามมาเป็นทุนที่จะเข้าไปไปเล่นต่อได้อะ นั่นน่ะคือคิดว่าตัวเอง เริ่มหมดหนทางแล้วไงถึงอยากจะเลิก อันนี้คือคือคนที่อยากจะเลิกนี่คือข้อหนึ่งนะเสียมากๆแล้วไม่สามารถที่จะหาเงินที่ไหนมาตามได้อีกแล้ว ยืมใครก็ไม่ได้แล้วคือไม่มีตัวช่วยอ่ะพูดตรงๆเลย อันนี้คือคนนี่คือประเภทหนึ่งที่อยากจะเลิก อืม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เสียแล้วยังรู้ว่าตัวเองมีเงินอยู่ตรงนี้นะ ยังมีเงินอยู่ตรงนี้นะยังสามารถที่จะเอากับคนนู้นได้คนนี้ได้ยังพอมีหนทางที่จะ หาทุนมาเล่นต่อได้ คนเหล่านี้จะยังไม่เลิก เขาถึงบอกไงว่าคนที่จะเลิกได้ก็คือหมดทุกบาททุกสตางค์ถึงเลิกได้ เริ่มจะมีความสำนึกก็ตอนที่ไม่เหลืออะไรสักอย่างแล้ว พอแล้วไอ้ชีวิตเนี่ยพอแล้วเลิก แต่พอมีเงินแต่พออารมณ์ดีขึ้นมา ผ่านไปได้ไม่นานหรอก ไอ้ความรู้สึกพวกนี้จะเปลี่ยนไปทันทีเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันมีเงินเข้าไปเล่น พอมีเงินนี่ก็หวนเข้าไปเล่นพอหวนเข้าไปแล้วไปเล่นอีกแล้วก็เสียอีกเสียแล้วก็อยากจะเป็นอย่างนี้แหละมันก็วนมาตรงนี้อีกนะวนมาเอ้ยพอแล้วไม่อยากจะเลิกเราทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย แต่ถ้ามันได้ขึ้นมา ความรู้สึกที่อยากจะเลิก ผมรับประกันได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่มีความรู้สึกพวกนี้ในหัวสมองเลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามการหวนครั้งนั้นคุณได้เงินนะ สมมุติว่าคุณเติมเข้าไป สองพัน เนี่ยคุณได้มาเกือบหมื่นหรืออะไรเงี้ย mindset ใหม่จะถูกฝังขึ้นมาในหัว มันจะมีอยู่สองอย่าง เล่นได้เสีย ก็อยากจะเลิกเล่นอ่าได้เข้าไปเล่นแล้วเสีย อ่าเข้าไปเล่นแล้วเสียเนี่ยคือคนที่อยากจะเลิก พอแล้ว ตามไม่ได้ไม่มีเงินจะเล่นต่อแล้ว แล้วก็คนอีกประเภทหนึ่งก็คือเข้าไปเล่นแล้วได้ สองอย่างนี้จะมีความรู้สึกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย คนที่เล่นเสีย ถ้ามีเงินก็ตาม ถ้าไม่มีเงินตามก็อยากจะเลิก แล้วคนที่เล่นได้ ได้แล้วมันก็มีความความ mindset ความคิดใหม่ไงว่า เราได้ <coughs> เกิดความมั่นใจ เกิดความเชื่อใจว่าเราเนี่ยเฮ้ยเทพเราควบคุมได้ จังหวะมันเป็นของเราแล้ว เนี่ย ความคิดพวกนี้มันจะเปลี่ยนไป ไอ้คราวนี้แหละ เมื่อมีความคิดแบบนี้แล้วมันก็จะไม่หยุดไงครับ นี่แหละผมถึงบอกว่าที่มาที่ไปของคนที่หยุดไม่ได้คืออะไรรู้ไหม เวลาที่ได้มันก็ไม่หยุดนั่นแหละ ได้แล้วมันก็อยากได้อีก มีไหมคนที่เป็นผีพนันแล้วได้แล้วหยุดทีเดียวเลยเลิกเล่นตลอดไม่เล่นไม่เข้าไปแล้ว ได้ช่วงเช้าปุ๊บช่วงบ่ายก็เอ้ยเข้าไปอีกหน่อยเข้าไปอีกหน่อยสุดท้ายเล่นไปเล่นมาก็เงินที่ได้มาก็เสียไป คราวนี้มันไม่ได้เสียแค่กำไรสิครับ มันเสียไปทั้งทุนด้วย ถ้าจบแค่ทุนกับกำไรในวันนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่บางคนเลือกที่จะเข้าไปตามครับ หาทุนไปเติมตามสุดท้ายแล้วเสียกำไร ไม่จบใช่ไหมครับวันนั้นน่ะคือสุดท้ายเราเสียกำไรกับทุน ทุนตัวเองก็ไม่จบใช่ไหมครับ ในที่สุดอะไรรู้ไหมครับในที่สุดก็ยืมมา หนี้ก็จะตามมาไงครับ เอาหนี้เนี่ยจะเข้าไปตามเอากำไรกับทุนที่ที่เสียไปก่อนหน้านั้น สุดท้ายแล้ววันนั้นเสียไปสามอย่างเลยเสียกำไรเสียทุน แล้วก็ยืมมายืมหนี้ยืมสินมา ตบท้ายด้วยการเป็นหนี้ ทุกอย่างก็จะวนอยู่อย่างนี้ นะครับ ไม่ว่าการหวนครั้งไหนก็ตามไม่ว่าจะหวนหวนครั้งนี้คุณจะเสียหวนครั้งนี้คุณจะได้ เมื่อคุณได้คุณก็จะมี mindset พวกนี้มันจะมีความมั่นใจ ได้ครั้งนี้มันก็ต้องมีครั้งต่อไปไม่มีทางที่คุณจะหยุดได้นะครับ การหวนทุกครั้งมีการหวนทุกครั้งมีผลกับความรู้สึก เสียแล้วมันก็อยากได้คืนเสียแล้วมันก็อยากตาม แต่ถ้าหวนแล้วได้ก็อย่างที่บอกมันก็จะไม่หยุด มันก็จะมั่นใจแล้วก็เล่นครั้งต่อไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้ทุกครั้งไหมล่ะแล้วครั้งที่เสียก็อย่างที่บอกทั้งทุนทั้งอะไร ตามกันไปหมดเลย นี่คือเรื่องจริงนะครับ อยากจะฝากไว้นะครับฝากไว้ให้คิด ผมมีเรื่องราวของคนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง <coughs> ก็ไม่ไม่ถึงว่าเป็นการแชร์นะวันนี้อย่างที่บอกเรามาคุยกันสั้นๆนะครับ บอกว่าพี่โต้ช่วยหนูด้วยค่ะ เลิกพนันไม่ได้เลย เลิกพนันเลิกพนันไม่ได้เลยครับพี่ <coughs> เขาบอกว่าหนูติดสล็อต ผมก็เลยบอกว่าผมมาช่วยแนะนำได้แต่คนที่จะทำทำให้ตัวเองพา แต่คนที่จะช่วยเราได้จริงๆก็คือตัวเรานะครับมีอยู่คนเดียวเท่านั้นผมบอกไว้เลย เราพยายามเวลาที่เราเสียเราท้อแท้เราหมดกำลังใจเนี่ยอย่างวันนี้อย่างที่บอกบางคนนะเข้ามาคุยกับผมเนี่ยวันนั้นเขาเสียเขาหมดผมเข้าใจแหละผมก็ผ่านจุดนี้มาอยากหาที่ระบายอยากหาคนระบายคนให้กำลังใจ แต่ใจลึกๆเรารู้ดีว่าเราอยากจะเลิกจริงไหม บางคนเนี่ยบางทีก็เป็นไปได้นะครับที่ว่าพอเข้ามาคุยกันปุ๊บแล้วก็เงียบหายไปแล้วก็กลับไปเล่นอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับนั่นคือตัวของท่านเอง เราถ้าเรารักเราเราก็หยุดถ้าเรายัง ยังมีอาการพวกนี้พยายามพยายามนะครับอย่า พยายามให้มีสัจจะกับตัวเองนะครับถ้าเป็นไปได้ผมก็เข้าใจแหละว่าคนเรากว่าจะเลิกได้มันก็หวนไปหลายรอบแต่แต่อย่างที่บอกอ่ะ อืมทุกครั้งที่เราเสียแล้วก็อยากจะหาเพื่อนคุยหาคนมาระบายอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ผมอยากจะให้การพูดคุยของเรามันมันมันมีสติ ไม่อยากให้เป็นแค่การระบายนะครับอยากให้เราพูดด้วยด้วยความรู้สึกที่อยากจะเลิกอยากให้เรามีความรู้สึกว่าเข็ดหลาบจริงๆ นะครับคำแนะนำที่พูดไป อยากให้มันมันมัน อยากผมคำแนะนำที่ผมพูดที่ผมบอกไปคือมันมันคือความจริงแล้วมันก็คือสิ่งที่คุณต้องทำจริงๆ ถ้าคุณทำไม่ได้ มันก็ออกจากวงจรพวกนี้ไม่ได้นะครับอืมนะครับอย่างที่บอกแหละผมก็ช่วยแนะนำได้ คนที่จะช่วยเราตัวเราออกไปจากจุดนี้ได้จริงๆก็คือตัวเราเองนะครับไม่มีใครช่วยเราได้อืม ใจเราสำคัญนะครับอย่างที่บอก หนูพยายามมากหนูเครียดจนตอนนี้หนูอยู่โรงจนตอนนี้หนูอยู่โรงพยาบาลคือณตอนนั้นเขาคุยกับผมน่าจะประมาณ อันนี้น่าจะเกือบเดือนแล้วนะครับคือผมก็เลยหยิบมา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 เล่าให้ฟังนะครับ น้องเขาเข้ามาระบายนะครับ มีมีมีครอบครัวแล้วแหละมีลูกมีอะไรมั้งนะครับ เครียดจนตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับ เครียดจนถึงอยู่อยู่โรงพยาบาลเลยนะครับดูสิครับคนเรา นี่แหละครับผมถึงบอกว่าคนที่เลิกได้เหมือนขึ้นสวรรค์ มันคือเรื่องจริงนะครับไม่ได้เสแสร้งนะ คนที่เลิกได้มันจะมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันมันจะเป็นตัวของตัวเอง นะครับ มันจะไม่เครียดนะครับ น้องเขาบอกว่าสมองนึกแต่ตอนได้อยากตามยิ่งแพ้ยิ่งอยากตาม นะครับ ยิ่งว่างยิ่งอยากเติม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือคือคือที่ผมเคยบอกไปคืออาการของคนที่ติดมากๆเราจะรู้ว่าเรารู้ตัวเราหมดแหละแต่มันห้ามตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วก็บอกว่าหนูควรหยุดใช่ไหมครับพี่ อันนี้คำถามเนี่ยมันจะย้อนกลับไปหาเราอีกทีนึงนะว่าเราควรจะหยุดหรือไม่หยุด นะครับ ที่ผ่านมาเราแย่ขนาดไหนแล้วครับ เราเราทำให้ตัวเองแย่ขนาดไหน เราเจ็บมาพอหรือยังนะครับ แล้วคิดว่าถ้าเราเล่นต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง คำตอบเรารู้ดีนะครับ คำตอบเรารู้ดีอย่าพยายามฝืนเลยนะครับ เรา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 ต้องยอมรับความจริงนะครับอย่าอย่าเข้าข้างตัวเองอย่าคิดเองเออเองว่าต่อไปนี่เราต้องได้มันต้องมีภาพเหล่านั้นอีก มันต้องมีอีกสักครั้งอย่างเงี้ยนี่ความคิดพวกนี้มันจะทำให้เราแบบอืม ผมบอกไว้ก่อนนะมันไม่มันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ที่เราควบคุมนะครับมันอยู่ที่เขาควบคุม อย่าคิดว่าตัวเองควบคุมเกมได้ตัวเองจะชนะตลอดไป ที่เราได้อะ เว็บมันก็แค่ให้เราในบางครั้ง ให้เพื่อเป็นการปลอบใจให้เรามีความรู้สึกมั่นใจขึ้นมาบ้างเพื่อที่จะมีครั้งต่อไป ในเมื่อเราได้อย่างที่ผมบอกไปถ้าเราได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมั่นใจว่า ว่าเราเนี่ยเออมาถูกทางแล้ว เพราะเราได้ไง แต่ที่ไหนได้เว็บเว็บมันก็ให้เป็นเป็นเพื่อเป็น ให้เราเกิดรู้สึก มีความอยากจะเล่นต่อนะครับ เขาบอกว่าหนูอายุสามสิบเก้าปีรู้จักการพนันมาสี่ปีแล้วค่ะ เล่นสล็อตอย่างเดียวเลย รู้จักจากเพื่อนและแฟน เล่นมารวมสามปีค่ะในสามปีเนี่ยเสียรวมๆแล้วสองสามแสน เกือบสามแสนนะครับ แล้วล่าสุดเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด หนูเสียมาเยอะเลยค่ะเล่นเบสละสองร้อย แตกมาได้หนึ่งแสนเลยนะ น้องเขาบอกแตกมาหนึ่งแสนครับ แล้วก่อนหน้านั้นก็ก็ก็แตกมารวมๆคือชนะเล่นทุกครั้งเล่นก็มีรางวัลอะไรมาให้ตลอดคือน้องเขาเล่นสล็อตนะครับ ได้แสนกว่าๆนะครับก่อนหน้ากุมภาพันธ์นะที่เขาบอก จนปลดหนี้นอกระบบได้จนปลดหนี้นอกระบบ สองแสนกว่าบาทได้เหลือแสนกว่าบาทคือมีหนี้มีหนี้อยู่สองแสนแล้วทีนี้สล็อตแตก ก็ไปใช้หนี้แสนหนึ่งทีนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งแสนนะครับ แล้วก็ซื้อทองไว้อีกสองบาท แล้วก่อนวันเกิดน้องเขาบอกว่าจะไปเที่ยวหัวหินคือก่อนวันเกิดนะ อ่าได้ไปเที่ยวหัวหินแล้วใจก็กระวนกระวายอยากเล่น จนในที่สุดก็เข้าไปเล่น กะจะเล่นให้พอสนุกกันแหละ มันคื้มอกคื้มใจว่างั้นอาจจะดื่มจะอะไรก็แล้วแต่ในความรู้สึกอยากจะเล่นอ่ะ อืม ก็เข้าไปเล่น คิดยังไงไม่รู้แหละนะครับ ก็เล่นเล่นให้พอสนุกแต่มันไม่สนุกสิครับถ้าเสียแล้วมันไม่สนุกใช่ไหม ดันเสียครับ น้องเขาบอกหนูดันเสียไปเก้าหมื่นเลยวันนั้น ยืมเงินเพื่อนมั่วไปหมดเลยตอนนั้นจนเป็นหนี้อีกครั้งครับ แล้วก็เครียด กะว่าจะเลิกอะไม่เล่นแล้ว พอเงินเดือนออกก็ยังเล่นอีกน้องเขาบอก เงินเดือนเดือนมีนาที่ผ่านมาก็คือที่ผ่านมานี่แหละครับ ปีหกแปดเนี่ย หนูได้เข้าไปเล่นอีกครั้งชนะชนะก็ชนะก็ก็แตกมานั่นแหละครับน้องเขาบอกได้มาอีกห้าหมื่นดีใจมากกับพี่ปลดหนี้อีกสี่หมื่น แล้วทีนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็คือน่าจะเป็นวันอังคารน้องเขาพิมพ์มามันเกือบเดือนแล้วนะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็คืออังคารของมีนา ช่วงเดือนมีนานะครับไม่เขาไม่ได้บอกวันที่นะคือเขาพิมพ์มาปุ๊บผมก็เพิ่งจะมาอ่านแล้วนะ อ่าอันนี้เขาพิมพ์ อ่านนะตอนนี้คือตอนที่เขาพิมพ์สดๆอ่ะเขาก็บอกว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็คือก่อนหน้าที่ได้ห้าหมื่นนั่นแหละก็เออก็คือหลังจากที่ได้ห้าหมื่นมาใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็มาเล่นอีกครั้ง ทีนี้ก็เสียไปอีกสี่หมื่น ว่าจะเลิกแล้วครับพี่ แต่ว่างเมื่อไหร่ก็เล่นตลอด ขนาดมีอยู่วันที่ไปนอนโรงพยาบาลนะน้องเขาบอกมีเงินในบัญชีอยู่สองหมื่น เข้าไปเล่นอีกในขณะที่นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล เสียหมดเลยครับปั่นสล็อต หนูอยากจะร้องไห้ ทำไมหนูถึงเลิกไม่ได้ครับพี่ ถ้าหนูเลิกได้ตอนนี้นะชีวิตหนูจะดีมากเลยแล้วหนูยังมีทองเหลืออีกสองบาท แต่ถ้ายังไม่เลิกหนูอาจต้องขายทองขายทองแน่ๆเลยพี่ เนี่ยใจเรารู้ดีเห็นไหม เรารู้เลยว่าเราเรายังมีความรู้สึกกลัวนะ เนี่ยยังยังยังดีถ้าถ้าไม่นอนโรงพยาบาลผมว่าทองนี่อาจจะไปนะ นะครับ ตอนนี้มีหนี้นอกระบบแสนต้นๆครับพี่ เดือนนี้ถ้าไม่เล่นน่าจะปิดได้สักครึ่งหนึ่ง น้องเขาบอกว่าหนูไม่อยากรู้จักมันเลยครับพี่ทรมานมาก น้องเขาเล่ามาให้ผมฟังสั้นๆทุกคนลองคิดดูนะ วงจรพวกนี้มันจะจบไม่ได้ เราต้องจบเรามันอยู่ที่เราเราจะเป็นเราเป็นคน เราจะทำให้มัน เราจะทำให้มันจบแบบถาวร หรืออยากอยากเลิกแค่ตอนที่เสีย เงินที่ได้จากเว็บพนันนะครับ มันไม่ใช่เงินที่ได้มาอย่างยั่งยืนหรอก ก็อย่างที่เขาเคยบอกอะ รวยแค่ชั่วข้ามคืนยังยังบางคนยังไม่ทันข้ามคืนได้เช้าเสียเย็นอย่างเงี้ย ได้บ่ายเสียเย็นได้ได้ ได้วันนี้เสียพรุ่งนี้ ได้อาทิตย์นี้เก็บมาได้ทั้งอาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเก็บมาได้หมดเลย แต่พออาทิตย์ถัดมามันก็เสียคืนเหมือนเดิม การพนันเนี่ยมันไม่ได้ทุกรอบหรอกครับ มันก็ไม่เสียทุกรอบเหมือนกัน มันก็ไม่มีมันก็มีทั้งได้ทั้งเสีย ทุกครั้งที่เราพยายามเก็บได้มาเรื่อยๆมันจะมีอยู่ครั้งเดียวที่มันจะไปทั้งกำไรทั้งทุน แล้วก็อย่างที่บอกมันไม่จบแค่ทุนกับกำไร มันจะมีหนี้ตามมาด้วยก็คือหนี้ที่เราพยายามที่จะหายืมมานี่แหละอย่างน้องเขาบอกเนี่ยยืมเพื่อนไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องคนนี้นะเขาบอกว่าถ้าถ้าตอนนี้ถ้าหนูยังหยุดเนี่ย หนูยังเหลือทองอยู่ แน่นอนครับ หนูต้องเหลือสิครับถ้าหนูหนูไม่เล่นต่อ ถ้าเงินสองหมื่นที่นอนโรงพยาบาลแล้วหนูเสียไปเนี่ย หนูทำใจกับมันยอมรับกับมันยอมยอม ทำใจให้ได้ต้องยอมรับให้ได้ว่าที่เสียแล้วมันมันคือ มันเอาคืนมาไม่ได้ ภาพจำที่บอกว่าเคยแตกมาได้เป็นแสนอ่ะ อย่าไปคิดเองนะครับน้องอย่าไปคิดเองว่ามันจะแตกเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีทางที่จะได้เหมือนเดิมครับเขากำหนดให้ได้เท่านั้นเราก็ได้แค่นั้น นะ มันไม่มีทางที่เราจะได้ได้เหมือนเดิม แล้วต่อให้เราได้เหมือนเดิมนี่เราจะหยุดไหมก็ตอนแรกน้องบอกบอกมาตอนแรกเห็นไหมครับน้องบอกแตกมาแสนใช่ไหม อืมก่อนก่อนที่กลับมาจากหัวหินน่ะอืมก็แตกมาเป็นแสนแตกมาห้าหมื่นอะไรเงี้ย แล้วถามว่าน้องหยุดไหมล่ะครับ จนน้องกลับมาเสียอีกตอนนี้เหลือทองอยู่อีกสองบาทใช่ไหมครับเสียที่โรงพยาบาลอีกสองหมื่นตอนนี้เหลือทองสองบาทถ้าไม่เล่นต่อน้องบอกว่าจะน้องจะเหลือทอง เราอะยังคิดได้เลยว่าตอนตอนนี้เราถ้าเราไม่เล่นต่อเรายังจะเหลือทองก็นั่นไงครับคำตอบมันอยู่ในใจแล้วไง ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้ดี นะครับ ในเราในเมื่อเรากลัวเราเรากลัวว่าเราจะเสียอะไรอะไรต่างๆไปแล้วเรากลัวจะเสียทองเสียอะไรเงี้ย แล้วน้องจะเข้าไปเล่นทำไมล่ะครับ เนาะ ก็พอนะครับก็พอถามตัวเองถือว่าเราเราแค่นี้เราน่าจะพอแล้วล่ะเนาะ อายุยังน้อยถ้าเราเลิกได้เร็วชีวิตเรามันก็ดีเร็วนะครับ อย่าไปรอให้อะไรที่มันแย่ไปกว่านี้นะครับอย่าไปรอให้จนถึงวันที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้ วันนี้เราอาจจะยืมคนนู้นได้ยืมคนนี้ได้ แต่ถ้าสักวันหนึ่งเราไม่เหลืออะไรเลยสักอย่าง มีแต่ตัว หนี้สินก็อีลุงตุงนางไปหมด แล้วคนที่เคยช่วยเหลือเรามาตลอดเขาไม่ช่วยเราล่ะ เราไม่สามารถที่จะมีที่พึ่งเราไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเหลือเราได้อีกเหมือนเหมือนที่ผ่านมาเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เราจะทำยังไงเราจะอยู่ต่อไปยังไง เนี่ยสำคัญมาก นี่คือคำถามที่เราควรจะมาถามตัวเอง ถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วไปถึงจุดนั้นจริงๆลองลองเราลองคิดเล่นๆดูซิว่าเราจะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ อยากจะฝากอยากจะเตือนสติทุกคนจริงๆนะครับอืม การพนันมันไม่เคยทำให้ใครรวยหรอก คนมีเป็นล้านล้านคนมีเป็นสิบล้านระดับเท่าแก่ระดับเจ้าของโรงงานก็ฆ่าตัวตายมาแล้วนะ เพราะการพนัน สมัยก่อนที่ยังไม่เป็นข่าวนะเข้าไปในบ่อน เข้าไปเล่นในบ่อนที่ไม่ใช่บ่อนแบบพวกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนพวก เอ่อ เหมือนพวกออนไลน์ ขนาดเล่นในบ่อนเขายังหมดที่ดินหมดอะไรต่างๆกันไปหมดเลยนะครับ นับภาษาอะไรกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นการพนันออนไลน์ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย เราพนันกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราพนันกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ขอให้มีสตินะครับ ขอให้ทุกคนเลิกให้ได้ คนที่เลิกได้แล้วอยู่ผมคนที่เลิกมาได้ตลอดแล้วก็ไม่หวนกลับไป ผมก็ขอ ขอให้ทำ ขอให้ทำอย่างนี้ไปตลอดนะครับ อย่าอย่าอย่าล้มเลิกความตั้งใจนะครับ เราทำมาดีแล้วเราอย่าหวนกลับไปนะครับ ส่วนคนที่ยังเลิกไม่ได้ก็ขอให้พยายามนะครับ มีสติแล้วเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะครับ ถามตัวเองอีกครั้งว่าเราอยากจะพาตัวเองไปจากจุดที่แย่ๆแบบนี้ไหม เราพอได้หรือยังนะครับ ถ้าพอได้แล้วก็ขอให้หยุด ขอให้จัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้นะครับ เลิกวันนี้มันก็ดีวันนี้ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่จะได้มากกว่าการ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 ไม่เสียเงินคืออะไรรู้ไหมครับ ความสบายใจอย่างที่เขาบอกว่า อย่างที่คนที่เขาเลิกไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาจะพยายามบอกตลอดว่า ถ้าคนที่เลิกได้แล้ว สวรรค์มันมีจริงๆ คำนี้มีจริงนะครับ แล้วเรื่องนี้ก็คือเรื่องจริงครับ สวัสดีครับ